ต้นสาละต้นไม้แห่งพุทธประวัติที่หลายคนเข้าใจผิด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับพุทธศาสนาอย่างแยกไม่ออก ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสาละ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับดอกกลมๆ สีชมพูอมเหลืองสวยๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่านี่ไม่ใช่ต้นสาละที่แท้จริงในพุทธประวัติ ต้นสาละที่แท้จริงในพระไตรปิฎกคือ ต้นสาละอินเดีย หน้าตาแบบนี้ต่างหากครับ ดอกของมันไม่ได้ใหญ่โตและแปลกตาเหมือนต้นที่เราเห็นกันทั่วไป แต่มีขนาดเล็กกว่ามาก ทำไมต้นสาละถึงสำคัญนัก เพราะต้นไม้นี้เป็นเหมือนพยานแห่งการกำเนิดและจากไปของพระพุทธเจ้า ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว พระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาละที่สวนลุมพินีวัน ขณะที่พระนางสิริมหามายาทรงเหนี่ยวกิ่งสาละอยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ และไม่ใช่แค่ตอนประสูติครับ แต่ในวาระสุดท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าก็ทรงดับขันธ์ปรินิพพานระหว่างต้นสาละคู่ที่เมืองกุสินาราอีกด้วย ต้นไม้ต้นนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าถึงนิพพานอย่างแท้จริง แล้วทำไมคนไทยถึงสับสน สาเหตุก็เพราะต้นสาละลังกาหรือต้นลูกปืนใหญ่ ต้นนี้ถูกนำเข้ามาจากทวีปอเมริกาใต้ และถูกเรียกว่าสาละเช่นกัน ดอกที่สวยงามและแปลกตาทำให้ผู้คนหลงเข้าใจผิดว่าเป็นต้นไม้ในพุทธประวัติ แล้วก็นำไปปลูกตามวัดต่างๆ อย่างแพร่หลายจนถึงทุกวันนี้ดังนั้น ครั้งหน้าถ้าได้ไปวัดแล้วเห็นต้นไม้ดอกสวยๆ ผลกลมๆ คล้ายลูกปืนใหญ่ อย่าลืมว่านั่นคือต้นสาละลังกานะครับ ส่วนต้นสาละที่แท้จริงนั้นมีหน้าตาที่เรียบง่ายกว่ามาก แต่มีความสำคัญทางพุทธประวัติอย่างยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องราวของต้นสาละมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า